อ่ามาดูคู่นี้นะครับ ฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานของเจ้าสนามนะครับนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่จับคู่กับทางด้านของน้องสินบุญสินนะครับ เจอกับฝั่งโน้นนะครับเดินสายนะครับ คู่เฉพาะกิจโบบางชันจับคู่กับคอปบางพลีหรือว่าคอปบึงการนะครับ เป็นการแลกข้ามหัวแปรระหว่างสินภูลสินกับทางด้านของโบบางชันนะครับ ตัวยกก็ถือว่านะครับน้องนิกศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับ เป็นตะกร้อเวทตัวยกเบอร์หนึ่งของค่ายนะครับ รับแขกให้ฝั่งทางทีมเยือนนะครับ ตะกร้อเก๋าเกมนะครับต้องอยู่ทางฝั่งคอบบางพลีนะครับเก๋าเกมนะครับส่วนนิกศรีนครินทร์นี่ก็ตะกร้อ ดาวรุ่งฟอร์มกำลังสดของค่ายเลยนะครับ ก็ไม่เป็นรองนะครับสำหรับเวทตัวยกระหว่างน้องนิกกับทางด้านของคอปนะครับ เพราะว่ามาเยือนสนามนี้ก็ถือว่าเป็นเวทตัวรับแขกระดับต้นๆเลยนะครับสำหรับน้องนิกนะครับจังหวะการยกลูกถือว่านิ่งทีเดียวนะครับเล่นในถิ่นเหย้าของตัวเองนะครับคอบบางพลีนี่ก็ ถ้าได้ซ้อมจริงๆก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกมการยกนะครับเกมเกี่ยวก็พอมีนะครับ มาดูนะครับฝั่งนู้นก็จะเป็นตะกร้อเก๋าเกมนะครับฝั่งนี้เป็นตะกร้อดาวรุ่งนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับฝั่งทางเจ้าทางทีมเยือนนะครับนำสองต่อศูนย์โอ้โห หลอกหน้าเท้านะครับ เสิร์ฟไล่หน้าซ้ายสุดมานะครับเอสเลยนะครับลงหัวมุมได้ยิงแต้มนะครับ นำเป็นสามต่อศูนย์นะครับเก๋าเกมไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับสดมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตะกร้อตีหัวนะครับ คู่นี้นะครับสินก็ถือว่าตีได้ดีอีกคนหนึ่งเลยนะครับสู้กับโบบางชันนี้ได้นะครับก็ดูนะครับ ระยะยาวๆนะครับว่า ใครจะเข้าวินนะครับ ศูนย์ต่อสามตามหลังอยู่สามแต้มนะครับสินนะครับจีไปหาโบเปิดครอบลำเลียงมาตีศาสตร์ยาวนี่ฮะจังหวะการเขาทำนี่ฝั่งนี้จะคมกว่านะครับจังหวะการตีนะครับโบบางชันนี่ ไม่ใช่ตะกร้อหัวอาชีพนะครับ ปกตินี่โบนี่จะถนัดข้ามฟรีตายเยอะกว่านะครับ สามต่อศูนย์นะครับครอบ บึงการได้เสิร์ฟ จี้มาหาน้องสินนะครับเปิด นิกไหลสวยนะครับ อ้าวจังหวะนี้ยกเข้าไปสวยแต่ว่าสินนี่กะจังหวะพลาดนะครับ ตีไม่โดนลูกได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ตื่นเวทหรือเปล่านะครับสำหรับน้องสินนะครับ ขยับไปเป็นสี่ต่อศูนย์แล้วนะครับ สวัสดีค่ะแอดครับผมสวัสดีนะครับสำหรับคุณ เทน เทน อ่า <laughs> ครับผมนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับอ่านชื่อไม่ออกนะครับลืมชื่อแล้วนะครับเคยบอกมานะครับ ห้าศูนย์เลยนะครับ ออกสตาร์ทได้ดีทีเดียวสำหรับทางด้านของทีมเยือนนะครับ ศูนย์ต่อห้านะครับ ฝั่งนี้เสิร์ฟคนเดียวหรือเปล่านะครับตัดเกมเสิร์ฟน้องนิกออกไปหรือเปล่านะเอาละแก้มาจังหวะนี้นิกยังได้อยู่ไหลเข้าไปสินตีจี้ไปหาโบนะครับยังรับได้อยู่ หลอกมาล้น โอกาสทำแต้มแล้วก็ใส่สกอร์ได้ไหมสินเรียบร้อยนะครับ แต้มแรกมาแล้วนะครับ ไล่มาห่างๆนะครับ หนึ่งต่อห้าแต้มนะครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี ทั้งสองเพจนะครับเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับไลฟ์สดทั้งสองเพจเลยนะครับ แต้มหนึ่งต่อห้าจี้ไปหน้าซ้ายครอบ ยกไหลลูกต่ำนะครับเล่นลูกช็อต โอ้ตีดีนะครับตีเหลี่ยมนะครับ ลูกลงเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มยังอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งนะครับ คอปได้เสิร์ฟนะครับ เกมเสิร์ฟนี่ทางคอปนี่รู้สึกว่าจะเสิร์ฟป่วนได้ดีนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้นะครับล็อกเสิร์ฟไว้น้องนิกไม่ได้เสิร์ฟนะครับ ปกตินี่ถ้าน้องนิกได้เสิร์ฟนี่ก็มีลูกเสิร์ฟนะครับมีเกมเสิร์ฟมาช่วยนะครับ ตัดลูกเสิร์ฟออกไปแล้วก็เหลือแต่น้องศิลป์นะครับต้องเสิร์ฟต้อง จังหวะการทำหน้าเน็ตนะครับต้องพึ่งตัวเองแล้วนะครับ หมานบอแอดนะครับครับผมมาดีพี่ลิศนะครับพี่ลิศเจมโมเข้ามารับชมนะครับ ก็พอได้ค่าน้ำมันนะครับมาวันนี้นะครับ ไล่เส้นไปโบบางชันเปิดไม่ออกนะครับต้องลากเล่นตีหัวโยดศิลป์ โอ้ จังหวะการเคลื่อนไหวนะครับความคล่องตัวนี่ทางด้านของศิลป์นี่จะเป็นรองทางโบบางชันนะครับ แต้มนะครับห้าต่อสองอยู่นะครับ ขอบบึงการขยับเปลี่ยนมุมเสิร์ฟบ้างนะครับไล่เส้นมา นิกไหลสวยนะครับ ตีหายนะครับ รู้สึกว่าจะตื่นๆเกรงๆไปนิดนึงสำหรับน้องศิลป์นะครับ ยัง ตื่นเวทอยู่นะครับสองต่อห้าตามหลังอยู่สามแต้มนะครับ เสิร์ฟจี้ไปหาโบเอาเปิดไม่ออกนะครับต้องเล่นตีแก้มาดีนะครับ อืมถ้าเป็นสไตล์นี้บ่อยๆนะครับโดนแน่นะครับน้องนิกเริ่มจะจับจุดเดาทางได้นะครับ โบวังชันนะครับ ห้าต่อสองทัดหัวเน็ตมาหน้าซ้ายนิก ไหลเข้าไปสวยนะครับ ตีไปครอบเกี่ยวนะครับยกไหลมาโบวังชันตี ยังได้เอ้ากระชอกล้นลูกสองนะครับ ซ้ำอีกทีนึง ตีหยอดมานี่นะฮะหยอดบ่อยๆไม่ดีนะครับสำหรับโบวังชันนะครับเพราะว่าน้องนิกนี่เดาทางถูกเอ้าฝั่งนู้นก็ยังเกี่ยวได้อยู่ นิกไหลเข้าไปอีกครั้งนึงตีนี่ฮะการเข้าทำนี่น้องศิลป์นี่จะตีคมกว่านะครับ เดิมพันเท่าไหร่ครับคู่นี้นะครับ อ่าชิงอยู่ที่ ซี เค นะครับตะกร้อคู่นี้นะครับ โยงหลังนะครับ ขอไหลมาตีตีเกี่ยวสินกระชอกกลับไปนะครับสวนได้นะครับสำหรับตัวทำอีกทีนึงยอดตัวเองนะครับเริ่มจะทื่อแล้วนะครับนี่ฮะจังหวะการเข้าทำของโบบางชันนี่ก็ มีแต่ตีลูกสาดยาวแล้วก็ลูกแตะหยอดนะครับถ้าเขาเดาถูกนี่ก็น่าจะเป็นปัญหาเลยนะครับ มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ สามต่อห้านะครับ สินนะจี้จี้โบตัวเดียวเลยนะครับตอนนี้ ปัญหาแล้วนะครับสำหรับโบบางชันนะครับไม่ใช่อาวุธถนัดของแกนะครับ ข้ามหัวไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อห้าแต้มเดียวทันแล้วนะครับ สินคือคู่แฝด กับนี่วสัน ไข่เนาะคู่แฝดกับไข่เนาะสวัสดีคุณปู่น้อยด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ ฝั่งนี้กำนันนกเหรอครับ <laughs> โอ้ยก็ว่ากันไปนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะครับน้องศิลป์นะครับน้องศิลป์บุญศิลป์นะครับหน้าตาไม่คล้ายกันเลยนะครับ เข้ามาช่องกลางนะครับ นิกไหลไป ตีไม่ข้ามเองนะครับเลือกหยอดนะครับ ขยับไปอีกหนึ่งแต้มสำหรับทางด้านของทีมเยือนนะครับ หกต่อสี่นะครับ ขอเปลี่ยนแดนทันทีนะครับเปลี่ยนฝั่ง เป็น คู่เฉพาะกิจเดินสายมาอยู่ฝั่งนี้นะครับส่วนทางด้านของน้องนิกกับน้องศิลป์ไปอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ฝนตกฝนตกนอนนอนฮ่าฮ่านะครับน้องตุ้มตามนะครับเข้ามารับชมนะครับก็ชมอยู่ทางบ้านก็แล้วกันนะครับวันนี้ฝนฟ้าอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับตกไปปลอยนะครับ แต่ก็ยังพอเตะได้อยู่นะครับหกสี่นะครับ เสิร์ฟไล่เส้นออกหลังนะครับ ครับผมสวัสดีคุณหานก้าบางเสาธงด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ สี่ต่อหกเอ้าน้องนิกเสิร์ฟได้นะครับนึกว่าเสิร์ฟไม่ได้นะครับไม่เห็นเสิร์ฟกลางเกมเนี่ยออกอาวุธเสิร์ฟแล้วนะครับน้องนิกนะครับ นึกว่าเสิร์ฟไม่ได้นะครับ โอ้โหนะเสิร์ฟได้หมดทุกคนนะครับขอไป เอฟ ซี ด้วยนะครับนึกว่าเสิร์ฟได้คนเดียวนะครับ แต้มนะครับอยู่ที่หกต่อสี่ ครอบได้เสิร์ฟ จีไป นิกไหลมาสินตีมาโบเกี่ยวได้เอ้าหนึ่งสองกระชอกไปยังได้อยู่นะครับ นิกป้อนเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง ตีไม่ข้ามนะครับ กดดันเลยนะครับเกมเข้าทำของน้องศิลป์นะครับกลัวโดนเกี่ยวหรือเปล่านะครับนี่นะถ้าตะกร้อเวทมันต่างกันนี่จะจะเกรงๆหน่อยนะครับจังหวะการเขาทำไม่กล้าที่จะเล่นนะครับ ถ้าหยอดมานี่ครอบนี่ขยับรอแล้วนะครับจังหวะการหม่งนะครับลูกหยอดนะครับ เจ็ดสี่เลยนะครับ จีไปหาสินอีกครั้งหนึ่ง นิกไหลมาสวยนะครับ นี่ฮะต้องใส่น้ำหนักนะครับ ป้อนมาอย่างนี้นะครับต้องกดนะครับ สี่ต่อเจ็ดตามหลังสี่แต้มนะครับ สินเสิร์ฟจี้มาหาโบวังชันนะครับขอบบึงการไหลเข้าไปตียอดนิกก็เกี่ยวได้นะครับ ยกเข้ามาลูกนี้ตีสาดยาว ได้แต้มนะครับ ดีครับพี่ชิดเบิร์ดเข้ามาไหมครับ ครับผมสวัสดีคุณ คุณเต้นะครับ เข้ามารับชมนะครับ เอ่อเบิร์ดใช่ไหม เบิร์ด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 ไหนเนาะเบิร์ดพี่ผู้รับเหมาใช่ไหมหรือว่าเบิร์ดลาดกระบัง ไม่เห็นสักเบิร์ดเลยนะครับไม่เห็นสักคนนะครับเบิร์ดไม่เห็นนะครับ ทั้งสองเบิร์ดเลยนะครับ แต้มนะครับ เจ็ดต่อห้านะครับ คอปนะครับเสิร์ฟไปหาทางด้านน้องนิก ยกชูไว้ล้นเวอร์ไม่ถึงนะครับ โบบางชัน ตีแก้ไปก่อนนิกไหลมาอีกครั้งหนึ่งสินตี คอปยังได้อยู่นะครับโบแก้ไปเอ้านิกสายขอยังอยู่นะ โอ้โหโดยเกี่ยวหลังเท้าโบหลังเท้านะครับลูกนี้ลากเล่นเองเลยตีตีเกี่ยวน้องสินนะครับเอ้าเหนื่อยหน่อยจังหวะช็อตนี้ตีหยอดเรียบร้อยนะครับเป่าปากแล้วนะครับโบบางชันนะครับ นิกสู้ๆนะครับวันนี้ทางด้านของ แซมนะครับแซมวัยรุ่นติดฟิล์มนะครับหรือว่าแซมบางนานะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับ ห้าต่อเจ็ดตามหลังสองแต้มนะครับ หงายเลขสี่นะครับล้นไหมล้น ทำแต้มไรเมื่อเอ่ยสินภูสินตียาวติดเกี่ยวคอปนะครับไหลไปอีกครั้งหนึ่งเล่นลูกช็อตตีไปยังเกี่ยวได้อยู่นะครับ ยกเข้ามาสินต้องกล้าใส่น้ำหนักนะครับ นะตีกดดันนะครับสำหรับน้องสินนะครับดูเหมือนจะเกร็งๆนะครับ วุฒินวลทองมีฝาแฝด เห็นแทบทุกสนามมานะครับฝาแฝดใครเอ่ยฝาแฝดวุฒิ <laughs> อ่า เพชรปลาซิวเพชรปลาซิว แต้มนะครับหกต่อเจ็ดนะครับ โยงหลังนะครับโบเปิดทางด้านของคอปไหลเข้าไปตีไปติดเกี่ยวน้องศิลต้องลากเล่นนะครับลูกนี้ตีกี้ตัวมานะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ โอ้โหนะครับนี่นะฮะปลายเกมนี่ถ้า บทบี้ไปนี่ทางด้านของสดนี่จะดีกว่านะครับ ฝั่งนี้เริ่มจะเป่าปากนะครับ หมดแรงก่อนนะครับสำหรับทางด้านโบบางชันนะครับ
เดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ
ตามตีเสมอได้สำเร็จแล้วนะครับเจ็ดต่อเจ็ดนะครับ สินนะครับโยงหลังมาหาโบนะครับจี้โบอย่างเดียวเลยนะครับคอปไหลไปล้นเอาละลูกดีแสกได้ไหมสินตีกดน้ำหนักมาติดเกียวโบเหมือนเดิม ตีแก้ยาวนะครับ โอ้โหยังได้อยู่นะครับตะกร้อลงนะครับ กลับมาสูสีกันเฉยเลยนะครับช่วงกลางเกมนี้เสมอกันแล้วนะครับ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อเจ็ดนะครับ ขอบบึงการได้เสิร์ฟนะครับ ไล่หน้าซ้ายตรงนี้นิก ไหลมาสวยนะครับนี่นะฮะต้องกล้าเล่นแบบนี้นะครับลูกเข้าทำของน้องสินนะครับ สวัสดีครับแอดฝนตกบ่ครับนะครับครับผมสวัสดีป๋ากุหลาบนะครับเข้ามารับชมนะครับตกนะครับตกไปปลอยนะครับ ตอนนี้แอดมินก็กางร่มบรรยายเกมให้ฟังอยู่นะครับ นักกีฬาก็ยังพอเล่นได้นะครับ โอ้โหไม่ทันนะครับจังหวะนี้ยกหลังเท้าเสียนะครับ ป๋ากุหลาบก็หายไปเลยนะครับป๋ากุหลาบไม่มาสร้างสีสันนะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อเจ็ดคอบบึงการได้เสิร์ฟจังหวะนี้ จิ้มไปหาสินนะครับเปิดไม่ดีเท่าไหร่นะครับนิก ป้อนเข้ามาห่างตียาวออกนะครับ นำอีกครั้งหนึ่งสลับฝั่งทางเดินสายนะครับคู่เฉพาะกิจ ขึ้นนำเป็นแปดต่อเจ็ดแต้มนะครับ แต้มแปดต่อเจ็ดนะครับ คอปนะครับเจาะเข้าช่องกลางไป น้องนิกยกเข้ามาพอได้นะครับตีมา โอ้โหยังแก้ไปได้อยู่นะครับสินต้องลากเล่นจังหวะนี้ ตีไม่เหลือนะครับ สนามใดครับ สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่นะครับก็สวัสดีคุณปอนคนล่าฝันด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับ สนามศรีนครินทร์หกสิบสี่ก็จัดกลางสัปดาห์นะครับวันวันพุธนะครับ แต้มยังอยู่ที่เจ็ดต่อแปดตามหลังแค่แต้มเดียวเอายกไม่เข้าจุดนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จสำหรับฝั่งทางเจ้าสนามนะครับ กลับมาเท่ากันอยู่ที่แปดต่อแปดแล้วนะครับ
ตอนต้นเกมนี่ยังสู้ไม่ได้ครับฝั่งนี้นะครับหลังนี่กระดูก เรื่องเราเย็นนี่ดีกว่าเยอะเลย
แต้มนะครับแปดต่อแปดนะครับ สินนะครับเสิร์ฟไล่เส้นมา คอปไหลไปก้ำกึ่งล้นเอ้ายกตามไม่ถึงนะครับ ลูกนี้ไม่เหลือนะครับพลิกแซงแล้วนะครับสลับทางด้านเจ้าสนามนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อแปดแต้มในช่วงปลายเกมนะครับ แต้มเก้าต่อแปดนะครับ เสิร์ฟมาเป็นดีเลยนะครับพลิกหัวเน็ตลงนะครับ ขยับไปอีกหนึ่งแต้มเป็นสิบต่อแปดนะครับ โอ้โหได้ใจนะครับสำหรับน้องศิลป์นะครับ สองแต้มทันกับสองแต้มห่างนะครับ สองแต้มเกมกับสองแต้มห่างนะครับ สิบต่อแปดนะครับ ศิลป์นะครับจี้มาหาโบคอปไหลไปหัวเน็ตนะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ แต้มนะครับแปดต่อสิบนะครับ จี้เข้าช่องกลางไปนะครับนิกยกมาสวยตีหายนะครับ
เราเกตชัดเจนมากครับ ที่ร้านคาราโอเกะ ยืนไกล
ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับ สิบต่อแปดนะครับ โยงหลังมาโบเปิดลูกนี้คอป ยังโอ้โหเลือกตียอดนะครับไม่ข้ามนะครับ ฝั่งทางเจ้าสนามขึ้นแท่นเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
เสียงจริงครับ ล็อกเดียวฝั่งลุงไทย
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ โยงหลังมานะครับ คอปไหลไป ยังตามถึงนะครับเปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ อ่าโยงหลังคืนบ้างนะครับลูกนี้ไหลห่างนะครับต้องแก้ โอ้โหตัวสูงนะครับได้เปรียบนะครับ ตีจิกลงหน้าเน็ตเลยนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อแปด เกมไม่เกม ไล่เส้นมาดีนะครับ คอปไหลเล่นลูกช็อต ยังตามถึงอีกนะครับ โอ้นะฮะนี่นะครับต้องดูตะกร้อความเก๋าเกมนะครับ ฝั่งทางโบวังชันนะครับจะพลิกสถานการณ์กลับมาเข้าวินได้หรือเปล่านะครับสามแต้มทันนะครับ
ร้องเพลงอย่างเดียวนะห้ามจบห้ามรั้วนะครับ ถ้าไม่มีน้องปีหกสี่มาแข่งก็คง
แต้มนะครับแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ โบจี้ไปหาสิน ลูกนี้ ตีมาครอบเกี่ยวโบโอ้ยลูกเดียวนะครับตามไม่ถึงนะครับ ลูกมันแหลมเกินไปนะครับ
ไม่เสียแล้วครับครับร้องเพลงดีกว่า
แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อแปด น้องศิลป์นะครับจี้มาครอบยกไหลสวยนะครับ
จากกับพี่โยกผมขออนุญาตออก
แต้มนะครับแปดต่อสิบเอ็ดนะครับ สามแต้มทันนะครับดูว่าปาฏิหาริย์ฝั่งนี้จะมีไหมนะครับ ลำบากนะครับฝั่งนี้นะครับ ว่าฝั่งทางน้องนิ้งนี่ก็ยกป้อนได้สวยนะครับน้องศิลป์ก็ตีดีด้วยนะครับ น้องนิกขอเสิร์ฟบ้างนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดเกมไม่เกม ขอบยกลูกต่ำเล่นลูกช็อต แต่ก็ยังตีหยอดดีนะครับตีไปซ้ายสุดของน้องนิกนะครับ
เพราะบางทีครับเดินสายมาทั่วประเทศนะครับแต่ยกลูกนี้ขาดครับ โยโย่ โดนเวทหรือเปล่าครับเพราะบางทีครับ
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับ
ขวางอีกแล้ว
โบนะครับเสิร์ฟยาวๆนะครับ น้องนิกโยงมาโลนเวอร์ไม่ถึงโบบางชันลูกนี้หยอดเอาละได้อีกหนึ่งแต้มนะครับขยับมาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ ไม่แน่นะครับ
อ่าเปิดไม้ไฟเนาะ
เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ เสิร์ฟกระแทกน้ำหนักไปนะครับ นิก ยกมาตียัดตัวเสียนะครับ คัดท่าเตะเรียมเลย เตะกันไป
แต่เขาเอาน้ำหนักสูงแล้วตายแล้วสำหรับไม่ยิงนะ
อ๋อ โมทัศเตะกับใครครับคู่ต่อไปโมทัศเตะกับแปะเมืองน่านนะครับแปะพูนชัยบัวทานนะครับแปะเมืองน่านกับทางด้านของวุฒินวลทองนะครับเหลี่ยมป๊อกเดียวนะครับ ก็ตาม ชมได้นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับคู่ต่อไป เหลี่ยมโต้จังหวะเดียวหรือว่าป๊อกเดียวนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อสิบเอ็ด สองแต้มทันนะครับ ขอบบึงการขอเสิร์ฟนะครับขอตามแต้มหน่อยจังหวะนี้ จี้ไปหาสินนะครับหงายเลขสี่นะครับ นิกยกมาสวยนะครับโอ้โห นิ่งเหลือเกินนะครับเล่นสนามของตัวเองนะครับน้องนิกนะครับ แซมก็ไม่เห็นมีโปรแกรมลงแข่งขันนะครับช่วงหลังๆนะครับ แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อเก้ายังปิดเกมไม่ลงนะครับ ยกไป โอ้ตีออกเกมเลยนะครับเป็นฝั่งทางด้านของเจ้าสนามนะครับเอาชนะ ทีมเยือนไปได้นะครับ ด้วยสกอร์สิบสองต่อเก้าแต้มนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับทั้งสองเพจเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์สองนะครับสองเพจเลยนะครับ เวลาแอดมินไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมนะครับตัดคู่นี้ไปก่อนเข้ามารับชมในคู่ต่อไปนะครับตะกร้อป๊อกเดียวนะครับ